สวัสดีครับผมเรือเอก สมัคร ใจแสนครับครูเปาครับประธานชมรมครูผู้สอนการกู้ชีพขั้นพื้นฐานประเทศไทยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้อาหารติดคอในทารกครับอีกรูปแบบหนึ่งครับหลังจากที่เราได้นำเสนอไปสองรูปแบบคือในท่ายืนกับในท่านั่งคุกเข่าในกรณีที่อยู่ในบ้าน ในกรณีที่เรามีเก้าอี้นะครับเราก็จะใช้เก้าอี้ให้เป็นประโยชน์ครับเราจะใช้วิธีการนั่งบนเก้าอี้นะครับนั้นในกรณีที่เราป้อนอาหารทารกเราอยู่เนี่ยอยู่ๆทารกหน้าเขียวนะครับปากเขียวนะครับเนื่องจากอาหารติดคอนะครับเราให้เรารีบประคองทารกนะครับโดยการใช้มือประคองที่บริเวณขากรรไกรลักษณะนี้นะครับ นะครับแล้วจับให้ทารกวางอยู่บนหน้าแขนเราลักษณะนี้ครับ แล้ววางไปบนหน้าขาของเราโดยใช้แขนหนีบขาทารกไว้กันทารกหล่นนะครับจากมือครับ โดยทำให้ศีรษะต่ำลงเล็กน้อยนะครับศีรษะต้องต่ำกว่าหน้าอกนะครับเล็กน้อยนะครับงั้นการ ให้เราเหยียดขาไปยืดขาไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ทารกศีรษะต่ำแล้วก็ใช้ ส้นมือนะครับเราตบที่บริเวณกึ่งกลางกระดูกสะบักตรงนี้นะครับห้าครั้งต่อเนื่องอัตราเร็วหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวินาทีนะครับลักษณะนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ตบให้แรงพอประมาณนะครับอย่าตบเบาเกินไปเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ออกครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาประคองทารกนะครับประคองที่ศีรษะนะครับเอาแขนนะครับแนบด้านด้านหลังไว้แล้วก็พลิกนะครับทารก ให้มาอยู่อีก ขาอีกข้างหนึ่งนะครับลักษณะนี้เหยียดขาไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ศีรษะได้ต่ำลงนะครับแล้วก็ประเมินดูซิว่าออกหรือไม่นะถ้าทารกยังไม่มีเสียงแสดงว่ายังไม่ออกยังหน้าเขียวอยู่ให้เราทำการ กดหน้าอกครับวางมือบริเวณกลางหน้าอกใต้แนวราวนมแนวแรงตั้งฉากลักษณะนี้ครับกดลงไปห้าครั้งต่อเนื่องอัตราเร็วหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวินาทีครับลักษณะนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าออกไหมถ้ายังไม่ออกให้พลิกสลับเหมือนเดิมครับประคองที่ขากรรไกรเอาแขนแนบตัวทารกไว้แล้วก็สลับขาครับวางไว้บนหน้าขาอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมครับตบครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า พลิกครับ พลิกแล้วเราก็มาประเมินถ้าทารกเริ่มมีเสียงนะครับไอออกมาเริ่มมีเสียงเริ่มร้องไห้ได้แสดงว่าเศษอาหารครับมันหลุดมาจากคอ แล้วนะครับถ้าเห็นอยู่ที่มุมปากให้เราตะแคงหน้าแล้วก็เขี่ยออกนะครับอย่าล้วงปากโดยที่เรามองไม่เห็นนะครับอย่าล้วงโดยที่เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันอันตรายนะครับปากทารกก็เล็กอยู่แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาอุ้มทารกให้อยู่ในท่าพักฟื้นครับท่านี้เขาเรียกว่าท่าพักฟื้นครับหรือหรือเขาเรียกว่า recovery position นะครับลักษณะนี้เพื่อให้เศษอาหารนะครับน้ำมูกน้ำลายมันไหลออกมาและสิ่งที่อุดกั้นทางเดินหายใจมันได้ไหลออกมาครับหลังจากนั้นแนะนำว่าให้นำส่งโรงพยาบาลนะครับควรนำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ตรวจประเมินอีกครั้งนะครับเพื่อ จะได้สบายใจว่าเราช่วยได้อย่างถูกต้องไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆหลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าการกดหน้าอกนะครับการตบหลังอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะในส่วนหนึ่งนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยของเรานะครับ ลูกหลานเราจะได้ไม่เสียชีวิตจากภาวะอาหารอุดกั้นทางเดินหายใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับ